อืมกลับมาแล้วครับเกียร์ครับผม เอ้า อืมโอ้ยคำแพงนี่แม่
เอาให้กับแม่
ตาเอ๋ อืมไปไหน จะไปไหน จะไปเที่ยวเหรอ
อืมเพิ่นเห็นรถเพิ่นเห็นเพิ่นเห็นรถเพิ่นอยากไปละ
อยากไปแล้วอยากไปแล้ว จะไปแล้วเหรอครับ ไปเที่ยวไหน
เดี๋ยวค่อยไปลูกเดี๋ยวค่อยไป
จะไปเที่ยวไหนแม่บ่ทันมีหอดผมอยู่ลูก
เดี๋ยวค่อยไปครับ
อืม
ค่อยหวี
เป็นนะอืม
ยังค่อยหวียังค่อยหวี ยังค่อยหวี นะลูก
เกียวอยู่กับใครนะ อยู่กับใครนะ ก็จะคนหูอยู่เลย
อะไร
มาดูว่า
นอนทะเลยิบ
อันแม่ครับแม่ครับมันก็ยังเบิ่งมันก็ยัง คาเดียวหาแม่เพิ่น
อืม
แม่ครับแม่ครับ
จะไปด้วยเหรอ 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 หน่อยนี่หน่อยนี่หน่อย
ไปที่ละ ไปคุณนั้นคั่วป่าบ่โดนนี่ล่ะบ่โดน
เนี่ยมึงตะลดเลยอย่าลัน
กับคุณนั้นคั่วป่าค่ะ
มันไม่คั่วแล้วหรอบ่
บ่ท่านเรียกหรอก
เดี๋ยวแม่กลับมาลูกแม่ไปหาอาจารย์แป๊บนึง
อยู่กับป้านี่แหละแป๊บเดียวเดี๋ยวป้าไปทำกับข้าวรอคุณแม่นะ
แม่ไปหาอาจารย์แป๊บนึง แม่มาถึงบ้านแล้วนะคะมาหาเกียวแล้วนะครับเราจะไปเที่ยวไหนกันดีครับ ไปเที่ยวไหนกันดีครับเนี่ยไปเที่ยวแล้วฟ้อนแล้วฟ้อนแล้วฟ้อนแล้ว
ดีค่ะ
ไปเที่ยวลาวดีกว่าเนาะ ไปไปเที่ยวหาคุณอ่ะ
ไอ้เขียนไปแต่อัน อันวงหนึ่งถึงเปล่าอะไรอันคนที่ไปซื้อเกือบผ้าใบเบิ้งขึ้นเบิ้งซื้อเกือบผ้าใบคู่ละสองพันเจ็ดซื้อเกือบอีเตียคู่ละสองพันเอ็ด
เอา เอา
ก็เป็นบ่าวจะว่าอ๋อ เกือบอีเตียก็แพงแต่เขาว่า
หน่อย นี่หน่อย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 
มันแล้ว นอนถ่ายอยู่สนามบินมาอย่างนั้น
อ่ะ หน่อยนี่หน่อยนี่หน่อยหน่อยนี่หน่อยอืม
มาส่วนมันไอ้เดี๋ยวสิไปน้ำ
แม่จะไปหาอาจารย์แป๊บหนึ่งนะครับ
ไปแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง
อื มอาจารย์เพิ่นอยากให้ไปหา
เป็นบ่
นะลูกนะเดี๋ยวแม่กลับมาไปกับยายพยอม ให้แม่ไปกับยายพยอมแป๊บนึง
เจียวไปเห็นยายแอลแล้วยายแอลนะยายแอลมาแล
อุ้ย้ ยายแอ๋วมาแล้วอ่ะ
ว
อืม
ยังครับ
ใครรอให้กำลังใจแม่เหรอครับโอ้ย เอา เพื่อนน่ะคือว่าห้องบ่แอลแบบนี้อืม
เมื่อคืนนี่แอลค่ะบ่นอนนอน
ว่างั้น
แต่มื้อเช้านี่ก็สี่โมงจังนอน
อืม
ประกาศหาแม่อืมหน่อยนี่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 หน่อย
ใส่เสื้อก็สิบ่ได้เอาห้องกากาโตเกียวมาใส่
บ่ลูกบางหลางงอแงติลูกแม่นานมาแท้บ่ลูกบ่
เอา มันมันสุดนี่ได้ก็ก็สูงตัวนี่มันใส่เสื้อตอนใส่บ่ได้เพิ่นนอนเนี่ยอะไร
บ่ อีแม่ก็นานมาแท้บ่บ่ลูกฟ้อนหาแล้วอะไรไปเที่ยว
คุณยายเขาขึ้นรถถ่ายเพิ่น
อืมไปไปหายายแอลก่อนนะลูกเนาะเดี๋ยวแม่มานะ
ครับ ครับ คร บสวัสดีค่ะมาหรอนะคะเดี๋ยวเนาะอู้ให้แม่ไปธุระแป๊บนึงก่อนแม่ก็มานะครับ
เพื่อน
โอเคนะคะ
หนาคนคนละคนละคนละ
แม่ไปธุระแป๊บนึงสวัสดีครับแม่ละบอก
เอ
สวัสดีคร้ับ
ยป้อนถ่าแล้วลูกข่อย
เอ ออุ
หมุนห้มุนมือเนี่ย
ยดีใจค่ะ
เออล่ะ
หมุนมือก็เป็น
อุ้ยดีใจค่ะ
อืม
สวัสดีครับสวัสดี อ่ะบ๊ายบายบ๊ายบายสวัสดีครับแม่หรือยังครับ
โอเคครับ ไม่มาแป๊บเดียวครับ อ่า
แม่ไปธุระแป๊บเดียวนะคะเดี๋ยวแม่ก็มาผุนผุนมือเพิ่นมาเอั
โอเค คร บ้
ย
ไปไปแป๊บเดียวนะคะเดี๋ยวกลับมานะคะเดี๋ยวถ่ายคลิปน่ารักน่ารักมาฝากบ่อยๆนะคะ